การสังคายนาพุทธศาสนาครั้งที่หนึ่ง จัดขึ้นหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานได้สามเดือน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรวบรวมประมวลคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหมวดหมู่ชัดเจน ป้องกันความคลาดเคลื่อนในการถ่ายทอดคำสอน โดยพระสงฆ์มารวมกันตั้ง เจ็ดแสน รูป แต่คัดเหลือแค่ ห้าร้อย รูป ซึ่งล้วนเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้น หนึ่งในนั้นคือพระมหากัสสปะ เป็นผู้นำการสังคายนา พระอานนท์ทำหน้าที่ท่องจำพระสูตร เพราะได้ใกล้ชิดพระพุทธเจ้าเวลาเทศนาเสมอ สาม พระอุบาลีท่องจำพระวินัย ผลลัพธ์การสังคายนาครั้งที่หนึ่ง คือคำสอนของพระพุทธเจ้าได้รับการรวบรวมไว้เป็นหมวดหมู่ ได้แก่พระสูตรและพระวินัย ถือเป็นจุดเริ่มต้นของพระไตรปิฎก หลังจากนั้น หนึ่งร้อย ปี หลังพระพุทธเจ้าปรินิพพาน ก็เกิดการสังคายนาครั้งที่สอง เกิดความขัดแย้งเรื่องวินัยสิบข้อ ที่ภิกษุแห่งเมืองเวสาลีนำมาใช้ วินัยสิบข้อที่เป็นปัญหาเช่น หนึ่ง ถือเงินทองได้ สอง ฉันอาหารหลังเที่ยงได้ สาม ฉันอาหารเก็บไว้ได้ พระเถระส่วนใหญ่ตัดสินว่าวินัยสิบข้อไม่ถูกตามพระธรรมวินัย เกิดการแยกนิกายครั้งแรกคือเถรวาทกับมหายาน สรุปเถรวาทเน้นคำสอนดั้งเดิมมุ่งปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นส่วนตน ส่วนมหายานเน้นช่วยเหลือสรรพสัตว์มีแนวคิดยืดหยุ่นและซับซ้อนมากขึ้น ส่วนของไทยเรานับถือเถรวาทกันนะครับ พุทธวจนะส่วนหนึ่งของพระไตรปิฎกที่พระเถระอย่างพระอรหันต์ที่เรียบเรียงข้อมูลไว้ให้เพื่อดำรงพระพุทธศาสนาสืบต่อไป